สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้ว กินข้าว กินข้าวแลง โอ้ย ได้เฮ็ดแล้วรถ ได้ซ่อมรถแล้ว พ่อใหญ่เพิ่นไปซื้ออัน เขาเอิ้นหยังดูเบรก เบรกที่ว่ามันจะ เวลาเฮาเบรกมันจะบีบในบีบกับอันจาน เขาเอิ้นอีหยังก็ เขาเอิ้นอีหยังบ่รู้ล่ะ เบรกนั่นล่ะ เออ พ่อใหญ่เพิ่นซื้อมาเปลี่ยน เปลี่ยนเองค่ะ เพิ่งแล้วกันตะกี้นี่ ซื้อมาเปลี่ยน ตอนแรกว่าสิเปลี่ยนจานนำ จานกลมๆนะ แต่ว่าถอดน็อตออกบ่ได้ เออ มันต้องมีเครื่องมือหลายกว่านี้ เพราะว่าน็อตมันอยู่ข้างในนะ เอาออกบ่ได้ ได้เปลี่ยนแต่เบรกอย่างเดียว ไคแน่อยู่พี่น้อง ลองเบิ่งก่อน บ่รู้ว่ามันสิมีเสียงอีกบ่ เออ เฮ็ดกันสองคนพี่น้อง จั่งซี้แหละ อยู่เมืองนอกเมืองนา คันเฮ็ดอิหยังเองบ่ได้ก็จ้างแต่เขามา พาพี่น้องมากินข้าว มื้อนี้กับข้าวบ้านชาวบ้านอีกคือเก่า ไปได้แกงขี้เหล็กมา แกงขี้เหล็กแบบลาวๆ แล้วก็ปลาแดดเดียว แล้วก็น้ำพริก ของชาวบ้านเขาเบิด มีแต่ข้าวของเจ้าของ หิวแล้วค่ะ 2 ทุ่มแล้ว อาบน้ำสระผมเพิ่งแล้ว ซอยพ่อใหญ่เฮ็ด แกงขี้เหล็กขมอำลำ ใส่หนังควาย แซ่บ คันล้างหน้าแล้วบ่ได้ทาครีมมันสิเป็นขาวๆ จ้ะ จะเป็นหยัง อาบน้ำสระผมเพิ่งแล้ว แซ่บ แกงขี้เหล็กใส่หนังควาย อยากกินแตงโม แต่ว่าหาซื้อแตงโมบ่ได้ กับข้าวบังเบิดเลย บ่เห็นข้าวเลยพี่น้อง <laughs> ไผสิเอาผัวฝรั่งไปอยู่เมืองนอกเมืองนา เอาผัวที่ซ่อมรถเป็นเด้อพี่น้อง จะได้บ่ต้องจ่ายเสียเงินหลาย เสียเงินแพงอีหลี ปลาแดดเดียวเราก็เฮ็ดเองแซ่บ บ่มีผักหยังเลย น้ำหนักอีนางคงที่อยู่ที่ 66เพราะว่า บ่ได้ลดน้ำหนักต่อเนื่อง ลดต่อเนื่องบ่ไหวพี่น้องเฮ็ดงานเมื่อย มันต้องกิน